สวัสดีครับ วันนี้ลูกถ่ายแม่ทำนะครับ เราก็ได้มีโอกาส ไปซ้ำนะฮะร้านเดิมนะครับผมเป็นข้าวซอยเนื้อนะฮะวันนี้ ที่ตลาดเก๊าจาวนะฮะร้านกลางนะครับผมนี่ ผมชอบจังเลย ไอ้นั่งกินแบบหน้าร้านเขาเนี่ย มีเครื่องปรุงมีโต๊ะสองโต๊ะอย่างเงี้ยนะ นั่งกินแล้วมองหน้าแม่ค้าเขานะ <laughs> นี่เราสั่งเป็นข้าวซอยเนื้อพิเศษนะครับผมวันนี้ ดู ขอพวกหอมดงหอมแดงอะไรเพิ่มได้นะครับคุณป้าใจดีนะฮะ นั่งเต็มที่น่าจะได้สัก5คนนะครับ เนี่ย เป็นโต๊ะแล้วมีเครื่องปรุงอยู่ตรงกลางนะครับผมนี่ เดี๋ยวนี้เราก็ปรุงแบบ เผ็ดจี๊ดนะฮะ อร่อยปากนะครับผม ลำบากตูดตูดตูด <laughs> อย่างแน่นอนนะครับเดี๋ยว จวบพอให้นะครับผมดู นี่ผมไปส่งยายนาราตัวแสบมาอีกแล้วนะครับ วันนี้เป็นเรียนวันที่2นะฮะวันนี้ เมื่อวานลองถามดูว่า กับข้าวเป็นยังไงบ้างอร่อยไหม น้องลาเบิ้ล2เลยพ่อ ข้าวอะไรนะต้มจืดกับลาบหมูคั่วนะครับผมป.1แล้วยายนาราก็ยังซัด2อยู่นะ ยังเบิ้ลอยู่เลยนะครับผม <laughs> มันจะไม่ให้อ้วนได้ไงเดี๋ยว ดู วันนี้ปรุงแล้วน้ำมันร้ายมากเลยนะครับผมน้ำเข้มข้นนะฮะเนื้อเปื่อยกรุบกรุบกรุบดิ อร่อยอร่อย พิเศษ40 บาทเองอ่ะเพื่อนๆดู ลูกชายแม่ทำคงต้องลาไปก่อน กับคำนี้ <laughs> บ๊ายบายสวัสดีครับ